สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูฟุกนะคะ วันนี้คุณครูฟุกก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ กิจกรรมของคุณครูฟุกชื่อว่าหนูน้อยนักโบลิ่ง ก่อนอื่นเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่า มีลูกบอล ขวดน้ำเปล่า และสีผสมอาหาร สีผสมอาหารอันนี้นะคะ เด็กๆเลือกตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเด็กๆจะใช้สีอะไรนะคะ จากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะ ผสม อาหารลงไปในขวดนี้กับน้ำเปล่านะคะ เลือกตามใจชอบเลยนะคะว่าเด็กๆจะเอาสีอะไรบ้าง เมื่อเด็กๆรู้จักวัสดุอุปกรณ์กันแล้ว เรามาทำกิจกรรมมาเล่นเกมกันเลย ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลย เด็กๆพร้อมหรือเปล่าคะ พร้อมแล้วค่ะ ครูจะแบ่งช่องไว้สี่ช่องนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะโยนโบลิ่ง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เด็กกระโดดแล้วก็กางขาออกค่ะ หนึ่ง สอง สาม ช่องที่สองนะคะ ให้เด็กกระโดดแล้วก็ หุบขาเข้านะคะ ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นให้เด็กๆนะคะ ออกนอกช่องที่ครูตีไว้แล้วก็หยิบลูกบอลแล้วก็โยนเลยค่ะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ จากนั้นถ้าเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ หันหลังกลับ แล้วกระโดด ท่าเมื่อกี้อีกครั้งนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ จากการทำกิจกรรมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะทำให้เด็กๆนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เด็กๆอยู่บ้านก็สามารถออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นการกวาดบ้าน ล้างจาน รดน้ำต้นไม้ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ อยู่บ้าน หมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เมื่อเด็กๆออกจากบ้านนะคะ ก็ให้สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย